สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระอาทิตย์ค่ะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์นั้นจะทำการโคจรยกย้ายในวันที่ 15 มกราคม ปี 2566 แล้วก็จะอยู่ยาวไปประมาณ 1 เดือนนะคะ จนถึงประมาณวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ปี 2566 นั่นเองค่ะ ดาวพระอาทิตย์นะคะเป็นดาวแห่งแสงสว่าง เป็นดาวแห่งพลังงาน เป็นดาวแห่งการเริ่มต้นนะ เพราะฉะนั้นเมื่อดาวพระอาทิตย์โคจรไปอยู่ที่ภพใดเรือนใดจะกระตุ้นให้ภพนั้นเรือนนั้นมีพลังมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ดาวพระอาทิตย์ถือว่าเป็นดาวที่ให้พลังให้การกระตือรือร้นแก่เรือนนั้นๆเป็นอย่างมากนะคะ เรามาเช็คกันเลยว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลอย่างไรกันบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ดาวพระอาทิตย์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของดวงชะตาค่ะ ในวันที่ 15 มกราคม ปี 2566 ไปจนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ปี 2566 ดาวพระอาทิตย์ดวงนี้ได้ทำการโคจรย้ายออกจากราศีธนู เข้าสู่ราศีมังกรค่ะ และการมาของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้ได้มาเจอกันกับดาวพระศุกร์และดาวพระเสาร์นะคะ ซึ่งทั้งศุกร์และเสาร์นั้นได้โคจรตั้งรับอยู่ที่ราศีมังกรอยู่แล้วนั่นเองค่ะ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ กัมมะหมายถึงกิจการ การงาน กิจกรรมที่คุณทำอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ และมาอยู่ในเรือนสหัชชะ คือมาอยู่ในราศีมังกรครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นกะเกณฑ์ที่ดีมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ สหัชชะหมายถึงเพื่อนฝูงคนรอบข้าง ญาติพี่น้อง หมายถึงการติดต่อประสานงาน หมายถึงการเดินทาง หมายถึงสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์ค่ะ ต้องขออธิบายอย่างนี้นะคะว่าในช่วงก่อนหน้าที่ดาวพระอาทิตย์จะเข้ามาอยู่ในเรือนสหัชชะชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อหรือมีปัญหากับคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องนะคะอาจจะมีคนนำความเดือดร้อนมาสู่ตัวคุณแต่พอดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนกัมมะโคจรมาอยู่ในเรือนสหัชชะร่วมกันกับดาวพระศุกร์และดาวพระเสาร์ในครั้งนี้จะส่งผลทำให้ปัญหาที่ชาวลัคนาราศีพิจิกได้เจอก่อนหน้านี้เบาบางลงคลี่คลายลงมีทางออกมีทางแก้นั่นเองนะคะถือว่าเป็นกะเกณฑ์ที่ดีนะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะและไม่พอเท่านั้นค่ะชาวพิจิกคะต้องอธิบายอย่างนี้ค่ะว่าดาวพระอาทิตย์เมื่อมาอยู่รวมกันกับดาวพระศุกร์เขาเรียกว่าเป็นดาวคู่สมพลจะส่งเสริมทำให้คุณมีชื่อเสียงในกิจการการงานที่คุณทำมีชื่อเสียงในสายงานในสายอาชีพของคุณคุณหยิบจับทำสิ่งใดมีเกณฑ์ได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนดีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิคุณจะได้รับการสนับสนุนจากเพศตรงข้ามได้รับการสนับสนุนจากคนรักคู่รักได้รับการสนับสนุนจากบุคคลที่อยู่คนละทีมคนละฝั่งกับคุณนั่นเองค่ะซึ่งตรงนี้จะส่งผลทำให้คุณมีชื่อเสียงมีการดำเนินงานติดต่อเจรจาประสานงานได้คล่องและราบรื่นมากยิ่งขึ้นงานใดที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์งานใดที่ต้องออกสื่อออกกล้องจะมีมุมที่ดีมากขึ้นนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกคะดาวพระอาทิตย์นั้นถือเป็นดาวธาตุไฟมาเจอกันกับดาวพระเสาร์ซึ่งดาวพระเสาร์เองเป็นดาวธาตุไฟดาวพระเสาร์ในขณะนี้ก็เป็นเกษตราธิบดีอยู่แล้วนะคะไฟกับไฟมาเจอกันย่อมเป็นไฟกองใหญ่ขึ้นค่ะตรงนี้จะส่งเสริมทำให้เจ้าลัคนานะคะมีความกระตือรือร้นมีพลังมากยิ่งขึ้น ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการค้าขายการซื้อมาขายไปการทำธุรกิจการดำเนินงานกิจการงานต่างๆนานาที่ข้องเกี่ยวกับผู้คนหมู่มากจะมีมุมที่ดีคุณจะมีพลังงานมากขึ้นคุณจะมีความกระตือรือร้นในการทำงานมากขึ้นนะคะอีกประการหนึ่งค่ะปัญหาอะไรที่มันเคยถูกซุกซ่อนปัญหาอะไรที่มันซุกอยู่ใต้พรมปัญหาอะไรความเดือดร้อนอะไรที่มันเป็นปัญหาเก่าๆแล้วยังแก้ไม่ตกแก้ไม่ได้ในจังหวะนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีไหวพริบจะมีปัญญามีสติมีความชาญฉลาดมากยิ่งขึ้นในการจัดการปัญหาสิ่งเหล่านั้นได้อย่างดีค่ะถือเป็นจังหวะกะเกณฑ์ที่ดีนะคะสำหรับชาวพิจิกนะโอกาสดีทางด้านการงานเข้ามาค่ะคุณจะมี connection เพิ่มคุณจะมีการติดต่อประสานงานคุณจะมีการเจรจากับผู้คนหมู่มากคุณจะมีการดีลงานกับทางไกล และในระยะนี้การเดินทางของชาวลัคนาราศีพิจิกค่อนข้างโดดเด่นนะคะ การเดินทางของคุณจะนำผลประโยชน์มาสู่ตัวคุณ จะนำโชคนำลาภมาสู่ตัวคุณด้วยเช่นเดียวกัน ใครที่ต้องติดต่อประสานงานทางไกลถือว่าเป็นมุมที่ดีเลยทีเดียวนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ คนที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วจะช่วยเหลือกันดีเกื้อกูลส่งเสริมกันในด้านการงาน แม้ว่าจะทำงานกันคนละสาย แต่เวลามีปัญหาก็มาปรึกษามาช่วยกันแก้ไขมาช่วยกันหาทางออกได้ ส่วนสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่ยังโสดอยู่นะคะ ในระยะนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนรักผ่านทางการงาน มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนรักผ่านทางการเรียนค่ะ เขาอาจจะเอาเรื่องเรียนเรื่องงานมาเป็นข้ออ้างในการเจอคุณในการมาจีบมาชอบคุณ แบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนทางด้านการเงินการทองของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ในระยะที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาอยู่ในเรือนสหัชชะครั้งนี้นะคะ อาจจะมีการใช้จ่ายเงินไปกับการเข้าสังคม ใช้จ่ายเงินไปกับการพบปะเพื่อนฝูง หรือการเจรจาติดต่อสื่อสารนะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ iPad Notebook นะคะ อุปกรณ์เหล่านี้อาจจะมีเกณฑ์พังชำรุดหรือเสียหาย คุณต้องนำไปซ่อมแซม แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถือว่าเหนือบ่ากว่าแรงอะไรจัดการตรงนั้นเสร็จสิ้นก็จะมีเกณฑ์ราบรื่นดำเนินงานต่อได้ สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินนั่นก็คืออาจจะมีการใช้เงินในการลงทุนค่ะ ในระยะนี้นะคะ อาจจะใช้จ่ายเงินก้อนหน่อย แต่ถามว่ามันจะเป็นไปในด้านที่เสียหายไหม มันก็ไม่ได้เป็นไปในด้านนั้นค่ะ คุณควรจะศึกษาหาความรู้ เพื่อที่จะส่งเสริมความมั่นใจในการใช้เงินของคุณนะ ว่าคุณนำเงินไปลงทุนได้ถูกต้องถูกจุดอย่างเงี้ยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามไม่ควรจะประมาทจนเกินไปนะ การเงินในด้านของรายรับก็ยังมีโฟลว์เข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดนะคะ ที่ขาดเงินก็จะได้เงิน ใครที่เดือดร้อนอยากจะขอกู้จากธนาคารหรือบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆ ก็มีเกณฑ์กู้ได้กู้ผ่าน จะมีเพศตรงข้ามคอยให้การสนับสนุน คอยให้การช่วยเหลือนั่นเองค่ะ เครดิตทางการเงินยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นั่นเองนะคะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพิจิกทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ